สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ iBiz Insight เพราะชัยชนะบนเกมธุรกิจไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องลึกครับ คุณผู้ชมครับ เราได้ไขเข้าไปดูปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศไทย และจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแม่มันเป็นจุดที่อันตรายนะฮะ เป็นจุดที่เฟืองมันฝืดนะฮะ นั่นก็คือระบบเรื่องราวของข้าราชการของไทยครับ หรือว่าระบบบุคลากรนะฮะ ซึ่งถามว่ากินเงินเดือนเยอะไหม งบ ประมาณที่ออกมานะครับ ส่วนหนึ่งฮะจำนวนมากที่สุดณขณะนี้นะฮะของไทยครับงบประมาณรายจ่ายของประเทศนะออกมาเนี่ยมากที่สุดเนี่ยไปอยู่ที่เงินงบประจำแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นงบบุคลากรของข้าราชการด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆความคาดหวังเราต้องการครับ เมื่อเงินส่วนนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยข้าราชการควรที่จะเป็นตัวที่จะผลักดันขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ถ้าว่าวันนี้มันตรงกันข้ามกันฮะ เรื่องราวเหล่านี้ต้องแก้ครับ เราไปพูดคุยกันต่อกับพี่โก้รัชพลเหล่าวานิชครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราก็หวังนะ คือเงินมันใส่เข้าไปเนี่ย มันต้องมีผลงานมี productivity ในเชิงธุรกิจ ถ้าเงินใส่เข้าไปแล้วไม่มีผลงาน เขาล้ม เขาเลิก เขาทำให้เจ๊งไปเลย
คือตอนนี้มันก็มีผลงานไงแต่มันเป็นผลงานตามใบสั่ง
ยังไง
ก็คือเขาต้องทำตามใบสั่งของนักการเมืองแล้วมันก็สุดท้าย
คือรอข้างบนอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์คิด
มัน คืออาจจะคิดได้แต่ไม่พูด ทั้งที่รู้ว่า
อมพิกุลไว้ไง
มันผิดพลาดแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำไง ก็เลยทำเลย คืออย่างกรณีไอ้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยจำได้ว่าเราพูดกันไปเมื่อสองตอนที่แล้วเนี่ย เราบอกว่าเฮ้ยมีคณะกรรมการอะไรเยอะแยะมากมายเป็นไปได้ยังไงที่อยู่ๆน้ำในเขื่อนไม่เหลือแล้วต้องรอเทวดาเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง คืออยู่มีคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำระดับชาติลงมาจนถึงระดับ กระทรวงระดับกรมระดับอะไรก็โอ้โหไม่รู้กี่ระดับ แต่อยู่ๆน้ำไม่มีเว้ยเฮ้ยประเทศไทย
แล้วก็ตั้งมันนานแล้วด้วยนะ
แล้วประเทศไทย เป็นประเทศอู่ข้าวอู่น้ำ แต่ไม่มีน้ำ เป็นไปได้ยังไง
พอไม่มีน้ำปุ๊บอู่ข้าวไม่มาแล้ว
แล้วนี่ก็ไม่รู้นะว่าลุ้นเทวดาลุ้นไต้ฝุ่นมรสุมอะไรเข้ามากันอยู่เนี่ยว่าจะมาเมื่อไหร่จะช่วยเติมน้ำได้มากน้อยแค่ไหน แล้วผมไปอ่านเจอเนี่ยผมเห็นแล้วผมอ๋อถึงบางอ้อ คือหลังจาก ปี54ที่น้ำท่วมใหญ่เนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยด้วยความที่กลัวก็ปล่อยน้ำซึ่งเราเคยพูดไปแล้วก็ปล่อยน้ำมาใช้เยอะแล้วประกอบกับ ดันมีนโยบายจำนำข้าว มันก็ทำกระตุ้นให้คนปลูกกันอุตลุดไปหมด เพราะนั้นมันเลยทำให้ต่อเนื่องมา 55 56 57 จนมาถึง 58 เนี่ย น้ำในเขื่อนใหญ่ทั้งหลายนี่มันถูกใช้เกิ
อืม
นกว่าที่ควรจะเป็น ผมยกตัวอย่างรูปธรรมซึ่งเดี๋ยวมีกราฟให้ดูเนี่ยนะ มันไปดูตัวเลขแล้วน่าตกใจคืออะไรมั้ยปี 55 เนี่ย ปริมาณการใช้น้ำเนี่ยแผนการระบายน้ำเนี่ยนะกะว่าจะใช้ประมาณ 11,860 กว่าล้านลูกบาศก์เมตร
ล้านลูกบาศก์เมตรอืม
แต่ว่าปล่อยน้ำจริง 14,235 ล้าน
เอาปล่อยมากกว่าใช้นี่
ก็ปล่อยน้ำจริง
เออ
แผนเนี่ยแค่ 11,000
ครับ
แต่ปล่อยจริงออกมา 14,000
เยอะนะตั้ง 4,000 เนี่ย
ถ้าคุณเป็นข้าราชการ คุณปล่อยให้ปล่อยน้ำเกินไปได้ 14,000 ได้ไง
อืม
คุณจะมีแผนไปทำสักกระเบือลิงเลย
<laughs>
ถ้าคุณปล่อยน้ำโอเวอร์ไปขนาดนั้น
ก็บอกว่าค่า
พอต่อเนื่องมานะพอต่อเนื่องมาปีนั้นเนี่ยถามว่าทำไมเยอะ
อ่า
เพราะว่ามีการปลูกข้าวนาปลังกันโมโหระทึก นะฮะแล้วก็ ยังไม่กล้าลดพื้นที่ปลูกข้าวอะไรเขา พอปีต่อมา 2556 นะฮะ แผนปล่อยน้ำหดลงมาเหลือ 6,800 ล้าน ลูกบาศก์ ปล่อยจริงทะลุไป 7,100
อืม
7,192 พื้นที่การปลูกในพยายามจะลดพื้นที่การปลูกในปี
ครับ
56 เนี่ย ตั้งเป้าว่าจะลดพื้นที่การปลูก เหลือ 5 ล้านกว่าไร่ในพื้นที่เขตชลประทาน แต่ปรากฏปลูกจริงไป 6 ล้านกว่า มันก็เลยทำให้ต้องปล่อยน้ำมากกว่า
อืม อืม
พอมาปี 57 ตั้งเป้าจะใช้แค่ 3,000 ล้าน ปล่อยจริงไป 47,000 พื้นที่ปลูกข้าวนาปรัง ซึ่งเดิมกะว่าจะลดลงมาเหลือไม่ถึง 3 ล้านไร่ แต่ปรากฏปลูกจริงทะลุไป 6 ล้านกว่า คือไม่ได้ลดนาปรังเลย
คือทำไม่ได้ตามแผนเลย แล้วถ้าเกิดว่าดูกราฟนี่จะเห็นเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปล่อยจริงเนี่ยสูงกว่าแผนแทบทุกปี
ถูกต้อง เพราะนั้นมันก็น้ำก็ไม่เหลือ
แล้วสูงกว่าแผนแทบทุกปีนี่ถ้าเชิงของธุรกิจก็คือคุณทำไม่ได้ตามแผนืตั้งหลายปี
ค อพูดง่ายๆคุณวัดดวงเลยอ่ะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือคุณวัดดวง
อืม
คือคุณวางแผนว่าคุณจะปล่อยน้ำเท่านี้นะ เพราะน้ำในเขื่อนมันชักลดลงแล้วนะ แล้วก็บอกว่าไปพยายามไปให้คนลดปลูกข้าวนาปงนาปลังนะ ปรากฏคนก็ยังปลูก ก็ทานกระแสไม่ไหว ก็ต้องยอมปล่อยน้ำลงมา ก็ปล่อยน้ำลงมาก็เลยเกินแผน แต่ถามว่าการบริหารระบบ thinking ของข้าราชการมัน something wrong แล้วนะ ว่าแบบเอา
อืม
อยู่ก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดปล่อยไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยอยู่ไม่มี plan B สำรองแล้วนะ
อืม
คุณไม่มี emergency plan นะว่าเฮ้ยถ้าเกิดฝนไม่ตกก็ทำไง ไม่เคยอยู่ในสมอง แต่พอปีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรก็คือ
เออ
เนี่ยที่ตอนเนี้ย <laughs> ก็คือชิบหายแล้วกู
โอ้โห
<laughs> น้ำไม่พอรอลุ้นเทวดาลูกเดียวแล้วนี่คือการบริหารจัดการน้ำที่ผิดพลาดและผิดพลาดดอกที่สอง ผมเคยพูดผมจำได้ไอ้แนวคิดที่สร้างเขื่อนขึ้นมาตามริม แม่น้ำเนี่ย โดยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดอีกหน่อยเนี่ยเวลาน้ำเยอะจริงๆเนี่ยเขื่อนจะได้กั้นไม่ไปท่วมข้างนอกเนี่ย
ครับ
เพราะไอ้วิธีคิดแบบนี้มันบ้องตื้นมาก เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือสมมุติว่ามันน้ำเยอะจริงๆนะมันหมายความว่าปริมาณน้ำเนี่ยมันจะทะลักมาเร็วมากที่ก่อนที่จะมาถึงกรุงเทพ
ทำไมอ่ะ
สมัยก่อนเนี่ยสมมุติว่าคลองอยู่อย่างเงี้ย
ยังไงอ่ะฮะ
แล้วถ้าเกิดน้ำมันเยอะมันก็ล้นบ่าไปท่วมไร่ท่วมนา
ครับ
มันก็ไปตามสภาพธรรมชาติของมันแต่อยู่ๆคุณสร้างเขื่อนมากั้นแม่น้ำไว้สูงขึ้นเพราะนั้นพอ
อ่า ก็มันสูงขึ้นอ่า
จำเป็นต้องปล่อยน้ำสมมติว่าน้ำเยอะ ไม่รู้จะทำไงต้องปล่อยน้ำออกมาไม่มันวิ่งตรงมาเลยสิมันวิ่งเข้ากรุงเทพเร็วเลยสิ
ครับ อ๋อมันไม่ได้กระจายออกไปข้างนอกเลย
มันไม่ถูกกระจายออกไปไง นั่นคือสิ่งที่ผมเตือนไว้ตั้งแต่ตอนนู้นตั้งแต่ที่เขามาสร้างบ้าสร้างเขื่อนกันริมคลองกันอุตลุดไปหมดเนี่ย แล้ว วินาศซ้ำสองมันมาเกิดจากอะไรก็เนี่ยที่คุณเห็นข่าวถนนทรุดอุตลุดไปหมดถนนริมคลองเจ้าที่ไหนบ้างคลองพญาบันลือ
โอ้เพียบ อืม
นะเส้นลาดบัวหลวง
มี มีทั้งปทุมธานีอยุธยา
นะล่าสุด คลอง 13ปทุมเนี่ยเหตุนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรไหม ปัญหามันคือว่าสมมติว่าขนาดคลอง ความลึก2 เมตร เวลาคุณจะสร้างไอ้เขื่อนนรกนี่ขึ้นมาเพื่อกั้นหรือว่าคุณจะถมดินขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นคันขึ้นมาเนี่ย วิธีการของเขาก็คือว่าเขาไม่เคยคำนวณว่าเวลาไม่มีน้ำเกิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
เขาเริ่มคิดไป
เออ
คือ ถ้ามันมีน้ำลองคิดในมุมว่าถ้าเกิดมีน้ำอย่างหล่อเลี้ยงอยู่เนี่ยสมมุติว่าคลองมันลึก2 เมตร สิ่งที่คุณจะต้องตอกเข็ม สมมุติว่ามากกว่าสมมุติว่าในเชิงวิศวกรรมนะผมไม่ชัดแต่ว่าเขาควรจะต้องตอกเข็มไอ้คันคลองที่เป็นเขื่อนเนี่ย มันต้องลึกกว่า2 เมตรไหม
มันก็ต้องประมาณถ้า2 เมตรมันต้องลึกกว่า2 เมตรแน่นอน
สมมุติมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ในข้อเท็จจริงก็คือ วิธีการสร้างเราจริงๆเนื่องจากเป็นงบเร่งด่วนเนี่ย พองบเร่งด่วนนะพี่ท่านก็คือขุดดินขึ้นมาโปะ เป็นคัน เป็นดินเหนียวอะ
อืม
ขุดจากคลองขึ้นมาโปะ
อืม
มาโปะบางที่ก็สร้างเขื่อนก็เสือกดันไม่ตอกเข็มลึกอย่างที่ผมว่า
อืม
เพราะฉะนั้น ไอตัวเขื่อนที่มันถูกสร้างขึ้นมาในกรณีที่เป็นคันคลองแล้วเป็นเขื่อนเนี่ย พอเวลาไม่มีน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรมันไม่มีน้ำพยุงปะทะเอาไว้
ครับ
นี่คือดิน
อืม
นี่คือเขื่อน พอไม่มีน้ำปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดินมันก็ดัน
ครับ
ไอเนี่ยไอสันเขื่อนไอ
อืม
ที่คุณสร้างไว้แล้วพอไอ เข็มมันไม่ลึกพอมันก็พัง
อ๋ออา
ขณะเดียวกันถ้าไม่เป็นเขื่อนไม่ได้เป็นคันคลองคุณเอาดินมาโปะ
ครับ
พอไม่มีน้ำ
แต่น้ำมันอยู่ด้านใต้
มันก็ทลาย
เออ
มันก็ยุบตัว มันก็ยุบหมดอ่ะถนนที่มันวิ่งแล้วไม่นับไอ้รถบรรทุกแล้วก็สร้างกันแบบลวกๆก็คือกูเอาดินโปะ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 แล้วเอาลาดยางเสร็จปุ๊บก็รถบรรทุกก็วิ่งบุ้มบุ้มขนของกัน
เออ
มันจะเหลือไหม
โอ้โฮ
เฮ้ยถามว่า
นี่เสียหายเพิ่มเลยนะ
ก็นั่นน่ะสิ
เออ
ใช่เรื่องไหมอ่ะ ใช่เรื่องไหมอ่ะ
โธ่
คือแนวคิดวิธีการแก้ปัญหามันก็ผิดมาตลอดแต่นี่ถามว่าเอ้า แล้วก็ผมก็ย้อนกลับมาเอ๊ะข้าราชการทำไมเขาไม่คิดว่าแบบเฮ้ย ถ้าเราทำแบบนี้มันจะใช่วิธีการที่ถูกต้องเหรอ
คือประมูลแบบเบิบนี่ข้าราชการต้องเป็นคน
แน่นอน
เพราะว่าเขาต้องทำ TOR
แน่นอน
ให้เอกชนมาประมูล
ก็จัดซื้อจัดจ้างพิเศษงบฉุกเฉิน เอาทำเลยเดี๋ยวน้ำมาไม่ทัน
คนที่จะเป็นข้าราชการเขาต้องเก่งนะฮะเพราะกว่าจะเข้าได้เนี่ยมันต้องสอบเข้าไปแล้วหัวกะทิทั้งนั้น
สร้างเลย ก็งบที่พังเนี่ยทางหลวงชนบท
เออ
ฟาดกันยังไงก็เราก็ไม่รู้ทีนี้ถามว่าไอ้ตอนคิดจะแก้กันเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องตลกมีนักวิชาการด้านน้ำเยอะแยะมากมายอาจารย์ปราโมทอาจารย์เสรีสุภาราทิตเฉลิมลาภอะไรต่างๆเนี่ยนะ
อืม
ก็พูดกันตอนนั้นบอกว่าเฮ้ยประเทศไทยเนี่ยสร้างเขื่อนใหม่เนี่ยมันสร้างไม่ได้หรอกแล้วก็ต่อให้สร้างไปก็ใช่ว่าจะมีน้ำเพราะว่าป่าไม้มันก็น้อยคุณตู่ก็บ่นอยู่ไม่มีป่าเนี่ย
อืม
เราก็บอกว่าเฮ้ยมันการบริหารจัดการน้ำของไทยเนี่ยมันต้องมาคิดสร้างบ่อน้ำเล็กๆเล็กๆกระจายเหมือนผมรู้ผมเคยพูดกับคุณว่า
เคยพูดไปแล้วอืม
แล้วก็ผมบอกว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยตุ่มมันหายไปไหน เคยคิดไหมตุ่มมันหายไปไหน
เออ อยู่ที่ราชบุรี
เป็นอนุสรณ์สถาน แต่ว่าคนไทยเลิกใช้ตุ่มไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เออ บ้านเขา modern ใส่ตุ่มไป
ก็
ดูไม่ดี
ไม่มีแหล่งสำรองน้ำไง แต่นี้เขาก็บอกว่าให้ไปขุดบ่อขนาดเล็กไหมก็ แนวคิดนี้ก็มีคนทำแล้วก็เขาก็ประสบความสำเร็จ
อืม
ล่าสุดนี่ขออนุญาตโค้ดเนี่ยหมายเหตุประเทศไทยลมเปลี่ยนทิศเนี่ยนะ เขาก็บอกว่า คุณดิษฐนดาหม่อมราชวงศ์ดิษฐนดาดิศกุลเนี่ยประธานกรรมการสถาบันส่งเสริมการโครงการในปิดทองหลังพระนะฮะสืบสานพระราชดำริก็พูดถึงเรื่องการขุดบ่อรับน้ำของสถาบันปิดทองหลังพระเนี่ยคือใช้ทฤษฎี ทฤษฎีใหม่พระองค์ท่านเนี่ยเคยให้ไว้ก็คือว่าในพื้นที่หนึ่งก็แบ่งปลูกทำไร่ทำนาปลูกแล้วก็ขุดบ่อแล้วก็มี ปศุสัตว์อะไรเนี่ยแล้วก็สามารถจะอยู่กินได้แบ่งพื้นที่จัดสรรให้เหมาะสมเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยเขาเอาแนวคิดเนี้ยไปทำ ก็ปรากฏว่าสามารถที่จะมีแหล่งน้ำที่จะแล้งก็ยังมีน้ำ
อืม
ก็คือไปขุดบ่อไว้แล้วพอฝนมันตกตาม ฤดูกาลก็พักน้ำไว้ในบ่อก็ไม่ต้องไปรอพึ่งน้ำจากเขื่อนหรือน้ำจากชลประทาน เขาบอกว่าเนี่ยสิ่งที่ควรทำอย่างที่สุดตอนนี้เนี่ยซึ่งก็นี่ก็อีกว่าข้าราชการไทยทำไมไม่เสนอ สิ่งที่ควรทำตอนนี้ ชาวนาเนี่ยไม่มีน้ำจะปลูกข้าวอยู่ ผมจำได้ผมเคยพูดว่าเป็นผมนะผมจ้างงานให้ขุดบ่อไปเลย
อืม
เนี่ยวันนี้คอลัมน์เนี่ยเขาพูดเหมือนที่ผมเคยพูดบอกไปจ้างชาวนาขุดเลย ให้ช่วยกันขุดเลย ในพื้นที่ตัวเอง
กำลังว่างอยู่นะ
ให้ไปเลยคำนวณไปว่าบ่อหนึ่งสมมุติว่าลึก4
เออ
เมตร ขุดใช้งบเท่าไหร่แล้วก็หาร per head ของคนชาวนาเนี่ยก็คือไม่ต้องทำนาแล้วมาขุดบ่อกัน
เออแทนที่จะไปจ้างผู้รับเหมา
ก็ ขุดบ่อ
ก็เป็นผู้ชาวนานี่แหละ
ชาวนาสมมติวันละ300คูณไปสิ ขุดกี่วันกว่าจะได้บ่อมาขนาดไซส์เท่าไหร่ยังไงก็ระดมไปก็ถ้าพูดง่ายๆเหมือนนโยบายเงินผันน่ะ ก็คือแต่ผันไปให้ชาวนาเนี่ยขุดบ่อซะในระหว่างที่แบบไม่มีน้ำเนี่ยแล้วพอฝนมันลงมาต้องรีบทำนะเพราะถ้าฝนลงมาเนี่ย
อืม
ขุดไม่ได้อีกแล้ว
อืม
ถ้าขุดก็ต้องขุดกันตอนเนี้ย
เออถือว่าเป็นวิธี
เพราะถ้าฝนลงมาก็มันก็รับน้ำไม่ทัน
ครับ
ถูกไหม
ครับซึ่งขุดบ่อพวกนี้ถ้าเป็นบ่อเล็กๆนี่ใช้เวลาไม่เยอะ
ก็ สักเดือนนึงอ่ะ
เออ
ก็ระดม
4 คูณ 4 ทำกันเจ๋งๆจริงๆสัปดาห์ก็ได้แล้ว
ลุยกัน ซึ่งเรื่องนี้เขาก็บอกว่าในคอลัมน์เนี้ยเขาก็บอกว่าควรจะทำแล้วมันก็เงินมันก็ถึงมือชาวนาก็คือต้องมาขุดนะ ไม่งั้นสิ่งที่เราจะเห็นคืออะไรไหม
เออ
ละ คุณประยุทธ์ก็จะให้ทหารช่างไปขุด
ครับ <chuckles>
เหมือนให้ทหารช่างไปเจาะบ่อบาดาล
ทำทุกอย่างนะทหาร
ทหารทำทุกอย่างซึ่งผมว่าเฮ้ยไม่เห็นจำเป็นเลยก็เนี่ยแหละชาวนาเขารอฟ้ารอฝนอยู่เนี่ยแต่ที่เขาก็ให้เขาไปขุดซิ
เออ กำลังไม่มี งาน
แล้วก็ให้เงินเขาไป
เออ แล้วก็จะเป็นการกระจายราย
แล้วมันก็เป็นประโยชน์กับเขา
เป็นการกระจายรายได้
ก็นโยบายเงินผันไง
ตรงๆเลย
แล้วมัน คุณประยุทธ์เนี่ยวันก่อนแกพูดถึงเรื่องเนี่ย พระราชดำรัสเรื่อง ให้รู้จักพึ่งพาตัวเองเนี่ยก็บอกว่าต้องสอนให้คนตกปลาไม่ใช่เอาปลาไปให้
อืม อืม
ก็เนี่ย
เออแกลืมคิด
แล้วอันเนี้ยชาวนาชาวไร่เขาก็จะได้คิดว่าเขาต้องบริหารความเสี่ยงเขา เขาจะมาพึ่งน้ำจาก คือทุกวันนี้คนที่อยู่ในเขตชลประทานเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่ายังไงก็มีคลองชลประทานที่ส่งน้ำมาให้คุณจะเห็นภาพว่าน้ำในคลองแห้งเขาก็เอาไอ้ที่สูบน้ำไปแป๊กไว้หรือน้ำเหลืออยู่นิดนึงแล้วก็แย่งกันสูบน้ำอยู่ทุกวันนี้เพราะว่า
อืม
mindset ของชาวนาชาวไร่ในเขตชลประทานเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้คลองชลประทานเนี่ยคือแหล่งน้ำของเขาเขาก็เลยไม่คิดจะสร้างแหล่งน้ำสำรองของเขาไว้ นึกภาพออกไหม
อืมอืมอืม
ก็คือไม่มีแพลน B
ครับ
แต่ต่อไปนี้ถ้าเราบอกเฮ้ยต้องทุกคนต้องสร้างแหล่งน้ำสำรองตัวเองไว้มันก็ แล้วมันก็จะเป็นการสร้างงานในช่วงนี้
อืม
ก็ควรจะรีบทำ
เอ๊ะแต่พื้นที่แหมพื้นที่มันก็เป็นพื้นที่ของเอกชนเขา
ไม่โดยวิธีการเอกชนไหนก็ชาวนาก็มีพื้นที่มีไร่นาตัวเองเนี่ยยัง
เออ ก็ไรนาตัวเองเนี่ยเป็นของชาวนา
ใช่ก็มานั่งคุยกันไงสมมุติว่า คุณมี20ไร่ผมมี20ไร่ มี20ไร่รวมๆกันสมมติมี100ไร่เฮ้ยมานั่งคุยกันเฮ้ยเรามาลงแขกทำบ่อกัน แล้วก็ถึงเวลาก็ใช้ร่วมกัน
อืม
แทนที่จะเป็น เล็กๆเล็กๆก็เล็กเกินไงก็เอามารวมกันไหมมา
เออ ครับ
สร้างเป็นบ่อใหญ่กันแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ร่วมกัน
แล้วเขาก็อาจจะเป็น
แทนที่อยู่ๆคุณเอาเงินไปให้เขาเนี่ยคุณประยุทธ์ก็บ่นไปเอาเงินที่ไหน
อืม
ก็แลกเปลี่ยนไง give and take ก็ฉันให้ยูก็ได้แต่ว่ายูมาช่วยกันขุดบ่อนะแล้วเดี๋ยวก็เป็นประโยชน์กับยูนะ
อืม อืมซึ่งเชื่อว่าชาวนาคงไม่คอร์รัปชันตัวเอง
แล้วพอฝน ลงปุ๊บมันก็รับน้ำทัน ถ้าคุณไม่ทำตอนนี้นะคุณปล่อยให้ล่วงไปนู่นสิงหารอฟ้ารอฝนทำอะไรไม่ทันแล้ว
อืม ต้องทำตรงนี้นี่คือบทสะท้อนว่า ราชการ ทำไมไม่มีแผนอย่างนี้ ทำไมคิดแบบนี้ จะไปรอฟ้ารอฝนหรือว่าท้ายที่สุดแล้วนี่ปล่อยน้ำมั่วไปหมด
คือผมว่ามันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องน่าเศร้าอะที่เราต้องมานั่งลุ้นว่าเฮ้ยพายุจะเข้าเปล่าวะพายุจะเข้าเปล่าวะหรือตอนนี้เรา
ตอนนี้ปั้นดินเหนียว
ก็หวังพึ่งฝนหลวง
อืม
พอฝนหลวงสามารถดึงฝนมาได้แล้วก็โอเคเป็นพระมหากรุณาธิคุณก็คือโอเค
ครับ
พระองค์ท่านก็พยายามช่วยเท่าที่สามารถ
แต่นั้นปลายเหตุ
แต่มัน ไม่ได้แก้ต้นตอของปัญหา
อืม
แล้วคุณจะรอสมมติเวลาไต้ฝุ่นมันมาสมมุติมันเข้าจริงนะมันเสือกมามหาศาลอีกคราวนี้วุ่นอีก นึกออกไหม
ท่วมอีก <chuckles> เออ จริงๆแล้วมันต้องเป็นแบบนี้เพื่อที่จะป้องกันทั้งได้ทั้งน้ำท่วมแล้วก็น้ำแล้งนี่คือหนึ่งตัวอย่างที่พี่โก้ยกเข้ามาถึงประสิทธิภาพของข้าราชการ
คือ ผม แต่นี้ผมพูดเรื่องดีบ้างผมอ่านเจอแล้วผมว่าเอ๊ะ แต่ผมก็มีข้อติงคืออันนี้เป็นส่งท้ายเนี่ยอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะคุณวินัทโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเนี่ยแกเปิดเผยบอกว่าตอนนี้กรมตรวจบัญชีสหกรณ์
อะไรฮะ
จะส่งครูบัญชีอาสาระดับหัวกะทิประมาณ 5,000 ถึง 6,000 คนจากทั้งหมดหมื่นกว่าคนเนี่ยนะ ไปช่วยในแง่ของการบริหารจัดการพื้นที่เกษตรแปลงใหญ่ตามนโยบายกระทรวงเกษตรแล้วจะให้ครูบัญชีอาสาเนี่ยไปสอนเรื่องการทำบัญชีครัวเรือน ทำบัญชีต้นทุนการประกอบอาชีพ
อืม อืม
และแนวทางการผลิต เพื่อลดต้นทุนการผลิตเพิ่มประสิทธิภาพให้แก่เกษตรกรในพื้นที่เกษตรแปลงใหญ่นำร่อง 20 จังหวัด 10 ชนิดสินค้าทั้งข้าวมันอ้อยข้าวโพดปาล์มน้ำมันหอยแครงกุ้งทะเลปลานิลไหมลำไยอะไรเนี่ยนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยให้ไปทำเป็นต้นแบบหัดให้ชาวบ้านทำบัญชีรายรับรายจ่ายวางแผนการผลิตต้นทุนอะไรยังไงจะลดต้นทุนยังไงหาตลาดยังไงซึ่งผมว่า ดีเป็นโครงการที่ดีแต่สิ่งที่ผม question ยังแหมเสียดายอ่ะก็คือว่า เอ๊ะทำไมมันไม่บูรณาการทั้งประเทศ คือจะไปทำกันแบบนำร่อง20จังหวัดอะไรทำไมทั้งที่ คือมันเป็นเรื่องตลกตรงไหนไหมกรมตรวจบัญชีสหกรณ์
ครับ
จะไปทำเรื่องนี้
อืม
ไปสอนบัญชี รับจ่ายรายเดือนวางแผนอะไรที่ผมพูดสังคมผู้ประกอบการไปเมื่อตอนที่แล้วเนี่ย แต่ประเทศไทยมีหน่วยงานที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องพวกนี้ เพียบ แบงก์ชาติของคุณวีระไทยคุณประสานเนี่ย
อ่า
ก็รณรงค์เรื่องการวางแผนบัญชีครัวเรือนอะไรต่างๆนานา
อ่า ครับ
กลต.
มี
ก็มีตลท.
ตลาดหลักทรัพย์
ตลาดหลักทรัพย์ กระทรวงการคลัง
อืม
ยังไม่นับ private sector แบงก์เบิ้งเยอะแยะไปหมดเนี่ยทำไมเราไม่ทำให้มันเป็นกิจจะ จะไปหวังพึ่งกรมตรวจบัญชีสหกรณ์แล้วกรมตรวจบัญชีสหกรณ์บอกว่ามีครูบัญชีอาสาระดับหัวกะทิ
ครับ
กะทิจริงหรือเปล่า
อ่ะหมดเวลาแล้วเหลือ1 นาทีสุดท้ายผมถามนิดนึงถ้าจะแก้ระบบปัญหาราชการอย่างเงี้ย ควรที่จะทำแบบไหนอย่างไรเปลี่ยน mindset ทั้งหมด จับเข้าอบรมทั้งหมดหรือควรจะทำแบบไหนอย่างไรหรือว่าต้องแก้ที่ตัวหัวหน้าพวกรัฐมนตรีต่างๆด้วย
ถูกก็มันก็คงไม่มีประโยชน์อะไรนะถ้าเกิดว่าบนโครงสร้างของระบบราชการมันยังมีลักษณะที่แบบยังต้อง ใช้ระบบอุปถัมภ์อยู่แล้วก็ต้องยังเกาะแข้งเกาะขานักการเมืองเพื่อขึ้นมาเป็นอธิบดีเป็นปลัดเนี่ยมันก็นักการเมืองก็สั่งตลอด
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นนักการเมืองที่สมมุติว่าเรามีเลือกตั้ง <laughs> มีรัฐธรรมนูญมีเลือกตั้งนักการเมืองที่เข้ามาก็อาจจะใช้นโยบายบ้าๆบอๆอีก
อืม
แล้วก็ถามว่าข้าราชการจะทำไง
อืม
จะเอาอะไรไปต้านเขาก็ต้อง
บางทีด้วยความเป็นข้าราชการด้วยศักดิ์ศรีของข้าราชการชั้นเก่งชั้นใหญ่ขึ้นมาในซีสูงสูงบางทีต้องยอมรับฟังคนล่างๆเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยวันนี้เนี่ย ระบบการสั่งการมันเป็น top down ก็คือจากบนลงล่าง
ถูกถูก
มันต้องเปลี่ยนแปลงเป็น bottom up ขึ้นมาได้แล้ว
แต่มันจะเป็นได้ไหมล่ะ
<laughs> ถ้าเกิดท่านไม่ห่วงอำนาจก็คงเป็นได้แหละโอ้ วันนี้ขอบคุณพี่โก้มากครับ คุณผู้ชมครับเนี่ยแหละฮะก็คือเรื่องราวนะฮะกับหนึ่งตัวอย่างครับบางทีก็ช้ำใจเหมือนกันนะฮะเป็นราชการได้ตังค์เยอะแยะฮะแต่ว่าพอดูแผนออกมา แผนบริหารจัดการน้ำจากกราฟเห็นภาพได้ครับว่า ทำไม่ได้ตามเป้าซักปีฮะน้อยมากๆฮะที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงราชการในวันนี้นะครับแล้วก็แน่นอนฮะปัญหาตรงนี้เนี่ยมันหมักหมมแก้อาจจะยากนะช่วงนี้แต่ มันต้องเริ่มครับถ้าเกิดว่าเริ่มเดินหน้าแก้ สักวันฮะฟันเฟืองตัวเนี้ยที่มันฝืดๆที่มันไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงนะฮะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราแก้ได้ฟันเฟืองดีๆมันก็จะขับเคลื่อนของมันไปเองแหละครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาแล้วฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายการเรานะฮะได้หลากหลายช่องทางครับช่องทาง News One ครับจันทร์อังคารพุธครับ 11:30 น.ถึง 12 น.นะครับแล้วก็ช่องทาง True Vision 71 นะครับเหมือนกันครับก็ติดตามวันที่จันทร์อังคารพุธนะครับ 15:30 น.ถึง 16 น.แล้วก็ 2 ช่องทางผ่านเว็บไซต์ ibizchannel.com รวมไปถึง manager.co.th ลากันไปก่อน สวัสดีครับ